สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะกลับมาพูดถึงเรื่อง comic เรื่องหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใน DC และ Marvel และเรียกได้ว่าครองใจหลายๆคนเหมือนกันนะครับผมเป็นเรื่องราวที่โคตรมัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่พวกเราทุกคนคิด แน่นอนละครับ เรื่องราวเรื่องนี้เราได้ทำจบกันไปแล้วด้วยนะสำหรับเรื่องราว The Boys นั่นเองครับคือจบบริบูรณ์ไปแล้ว แล้วในซีรีส์เนี่ยก็ออกมาอย่างสนุกมากซีซั่น1ก็ได้จบไปแล้ว แต่ในวันนี้นะครับผมเรานะครับจะมาเจาะตัวอย่างซีซั่น2กันนั่นเองว่ามันจะเหมือนใน comic หรืออะไรยังไงไหมเพราะว่าเรื่องราวแต่ละอย่างเนี่ยน่าสนใจมากอย่างแน่นอน ใน comic นะครับผมว่าแย่สุดๆแล้ว ในซีรีส์นะครับก็ทำออกมาได้แย่เหมือนกันนั่นเองครับผมแย่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคุณภาพแย่นะครับหมายถึงเนื้อเรื่องเนี่ยมันแบบโอ้โห18 บวกมากๆ มันโหดร้ายมากๆเลย เด็กๆเนี่ยไม่ควรจะดูอย่างแรงนะครับผมคือเป็นเรื่องที่โหดสุดๆอะมันแบบการกระทำมันผิดมนุษย์มนามากๆฮีโร่จะเป็นคนเลวได้ขนาดไหนกันเชียว บอกกันเลยว่าซีซั่น1ว่ามันแล้วซีซั่น2เนี่ยแค่ดูตัวอย่างฉากเปิดของแบบ EP ที่1อ่ะเราก็แบบโอ้โหขนลุกซู่กันไปหมดแล้วอะว่าแบบมันจะสนุกขนาดไหนในวันนี้นะครับผมเราเลยจะมาเจาะตัวละครใหม่ที่มันได้ปรากฏออกมาในตัวอย่างกันนั่นเองนะครับโดยตัวละครนั้นนะครับผมหลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วจากโปสเตอร์ที่มันถูกปล่อยมานานแล้ว ตัวละครนี้นะครับผมก็คือ Stormfront นั่นเองครับเธอคนนี้เป็นใครกันนะครับผมเรามาดูประวัติของเธอกันคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับโดยประวัติใน comic นะครับผมคาดว่าน่าจะแตกต่างจากประวัติในซีรีส์โดยสิ้นเชิงครับเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยนะครับผมตัวของ Stormfront เองเนี่ยก็ออกมาให้เราเห็นได้ว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงนะครับแต่ใน comic เนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย โดยใน comic เนี่ยนะครับผม Stormfront มีพลังสายฟ้านะครับแล้วก็มีพลังความแข็งแกร่งเหมือนกับซูเปอร์แมนนะครับอารมณ์เหมือน Homelander เวอร์ชันไม่มี heat vision แต่ยิงสายฟ้าออกมาแทนได้อะครับซึ่งถ้าให้พูดกันถึงว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนใน DC กับ Marvel เนี่ยเขาก็บอกกันว่า Stormfront เนี่ยคือร่างรวมกันระหว่างตอกับชาแซมนะครับซึ่ง Stormfront เนี่ยมีนิสัยที่โคตรจะแย่เลยนะครับผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เรียกได้ว่านิสัยแบบสันดานหมามากๆอ่ะแถมเป็นคนที่คลั่งนาซีมากๆด้วยนะครับ โดยเขาคนนี้นะครับผมเป็นต้นแบบของ Homelander ซึ่งเกิดมาจากการทดลองในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ แต่หลังจากที่ดรโวโกบอมเนี่ยเดินทางมายังอเมริกา ก็ได้ทำการเอาตัวของ Stormfront เนี่ยเป็นต้นแบบในการสร้าง Homelander ขึ้นมา ให้กลายเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า Stormfront ซะอีก โดย Stormfront เนี่ยไม่ได้อยู่ในทีม The Seven นะครับ แต่เขาอยู่ในทีมเบอร์ 2 เพราะว่าในโลกของ comic เนี่ย The Seven คือทีมเบอร์ 1 อารมณ์เหมือน Justice League แต่ถ้าเบอร์ 2 ของโลกไอ้ The Boys ใน comic เนี่ยจะเป็นทีม Payback นะครับ ซึ่งก็เปรียบได้กับ Avenger นั่นเอง โดยก็จะมีสมาชิกหลายคนมากมาย แต่มี Stormfront นี่แหละที่เป็นคนที่เก่งสุดๆ จริงๆ ที่เหลือนี่กะโหลกกะลาหมดเลยนะครับ มี Stormfront โหดอยู่คนเดียว และนิสัยของเขาอย่างที่เราบอกอ่ะเขาบ้านาซีมากๆ เขาก็คือแบบ คือเกินจะเยียวยาและนิสัย แต่พอกลับมานิสัยในซีรีส์เนี่ยนะครับผมเรากลับเห็นได้เลยว่า Stormfront เนี่ยเป็นผู้หญิงโซเชียลอะที่แบบว่าโอ้โหเป็นแนวแบบพังๆซ่าๆหน่อย เป็นผู้หญิงแบบลุยๆ แล้วก็จะไลฟ์สดโชว์แฟนคลับของเธออยู่เสมอ ซึ่งในฉากการไลฟ์สดเนี่ยเราก็ได้เห็นเลยว่าตัวของ Stormfront เองก็เป็นฮีโร่ที่ได้รับความนิยมมากๆ เพราะการไลฟ์สดของเธอนะครับมีคนมาดูมากถึง 1.8 ล้านคน และมันก็จะมีการเปิดเผยพลังของเธอออกมา นั่นก็คือพลังของ Stormfront นะครับผมสามารถอ่านใจคนได้ ส่วนพลังอื่นๆเนี่ยเรายังไม่รู้ โดยถ้าให้คาดการณ์กันสั้นๆนะครับผมจากการดูรูปลักษณ์ของเธอมาเนี่ย เธอไม่น่าจะมี origin เดียวกับตัวใน comic อยู่แล้ว พลังของเธออย่างน้อยก็คือต้องมี super strength หน่อยหรือว่าใส่ชุดมาแบบขนาดนี้เนี่ย ชุดดูแบบเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่ลุยๆอ่ะก็น่าจะลุยไปสู้กับเหล่าวายร้ายได้ แล้วก็มีพลังในการอ่านใจ แต่คงจะไม่สามารถยิงสายฟ้าออกมาได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเทพเกิน ซึ่งผมคิดว่าการที่เอาพลังการอ่านใจเนี่ยมาใส่แทนพลังสายฟ้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เคาน์เตอร์ Homelander ได้ดีนะ เพราะ Homelander เองเนี่ยก็มีเรื่องที่ปิดบัง Vought อยู่เยอะเหมือนกัน จากการที่เขาได้ฆ่า Stillwell ไปในตอนจบของซีซั่น1รวมไปถึงนะครับผม Homelander เองเนี่ยยังแอบซ่อนความลับที่เขามีลูกอยู่ด้วย ผมก็เลยคิดว่าการนำตัวของ Stormfront เข้ามาเนี่ยนะครับผมที่จะเข้ามาแทน Translucent เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่balance พลังได้ดีมากๆเลยนะ แม้ว่า Stormfront นะครับผมอาจจะไม่ได้มี origin เดียวกับใน comic ก็ตามเนี่ยแต่การที่เธอมีพลังอ่านใจอ่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้ Homelander ต้องกลัว เพราะแม้แต่ Homelander ผู้ยิ่งใหญ่เองนะครับผมก็ต้องฟัง Vought American ครับก็ต้องฟังบอสใหญ่ที่สุดอยู่ดี แล้วตัวของคนที่ส่งตัวของ Stormfront เข้ามาในทีม The Seven เนี่ยก็คือทางเบื้องบนนั่นเองครับ Homelander ก็ยังตกใจเลยในตอนแรกก็แบบ เฮ้ย ใครส่งเธอมาวะ พอบอกบอสไปเท่านั้นแหละครับผม Homelander เองก็ต้องฟังเอาโอเคยอมก็ยอมวะ แต่แบบในใจเขาก็คงโมโหใส่มากๆ แล้วก็โกรธมากๆที่แบบโอ้โหพวกมึงส่งอี Stormfront นี่มาทำไมวะแบบโอ้ยขัดแข้งขัดขามากๆเลย อะไรแบบนี้นะครับ และเราก็ยังได้เห็นเพิ่มเติมอีกว่า Vought American เนี่ยนะครับผมเริ่มแทรกแซงการทหารได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือเริ่มมีการแบบเข้าถึงสัญญาอะไรต่างๆ กันแล้ว แล้วก็มีฉากต่อไปที่เราจะพูดถึงกันในคลิปหน้านะครับผมที่การที่ว่าพวกของ Homelander The Seven เองเนี่ยก็ไปลงปฏิบัติหน้าที่จริงในการกำจัดเหล่าวายร้ายแล้ว เพราะอย่างในตอนจบของซีซั่น1นะครับผมก็ได้มีการสร้าง supervillain ขึ้นมานะครับก็คือการนำสาร Compound V เนี่ยนะครับไปให้เหล่าผู้ก่อการร้ายทำให้ผู้ก่อการร้ายกลายเป็นแบบ superpower ผู้ก่อการร้ายอ่ะจะได้หาเรื่องให้เหล่าฮีโร่เนี่ยไปจัดการพวกมัน และแน่นอนแหละปฏิบัติการนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งบอกไว้เลยว่าแค่เปิดตอนหนึ่งมาเนี่ยก็มี spoil ร้ายแรงโผล่ออกมาแล้วนะครับ แต่ spoil นั้นเราจะยังไม่พูดถึงนะครับผมมันคือฉากการต่อสู้กันระหว่างเหล่าผู้ก่อการร้าย กับเหล่าแบบซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเนี่ยเราจะไปวิเคราะห์กันต่อในคลิปหน้า ในคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงตัวละคร Stormfront กันอย่างเดียว ซึ่งนอกจากการที่ว่า Stormfront เนี่ยจะเป็นเหมือนหอกฆ่าแข้งที่คอยแทงใจ Homelander เพราะว่าเธออ่านใจได้ไง Homelander จะทำอะไรก็ต้องระวังตัวมากๆถูกไหมถ้าเขาคิดเผลอคิดอะไรผิดไปอ่ะก็ซวยแล้วนะครับผมแล้วจะมาบ้าแบบบ้าคลั่งฆ่าทุกคนเลยก็ทำไม่ได้ครับก็เรียกได้ว่า Homelander เนี่ยก็จะเจอปัญหาหนักกับตัว Stormfront แต่เขาก็ได้มีการบอกออกมานะครับว่าตลอดเรื่องราวในซีซั่น2ที่เราจะได้ดูกันเนี่ยตัวของ Stormfront เองนะครับแม้ว่าจะมีท่าทีบ้าบิ่นนะครับผมแล้วก็ชอบไลฟ์สดให้คนดูคือเหมือนว่าแบบถ้าใครทำอะไรพลาดมาเนี่ยได้ออกไลฟ์สดอย่างแน่นอนแล้วภาพลักษณ์ก็จะเสียไปเลยถูกป่ะแต่ Stormfront นะครับผมจะค่อยๆได้รับความไว้ใจของ Homelander ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยทีละนิดทีละนิดนะครับผมอันเนี้ยเป็นแหล่งข่าวที่บอกออกมาคือ Stormfront แม้ว่าจะดูบ้าบิ่นแล้วก็เข้ากับ Homelander ไม่ได้เลยแต่อยู่กันไปอยู่กันมาเนี่ย Homelander จะเริ่มไว้ใจเธอมากขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันว่าในแบบเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเปิดเผยความเลวของ Stormfront มาตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของเธอก็อย่างที่เราบอกกันว่ามันค่อนข้างดูดีนะครับและเธอเป็นซูเปอร์ฮีโร่สายลุยที่มักจะไลฟ์สดการทำงานของเธอเสมอเธอก็มีฐานแฟนคลับเยอะแต่ผมว่าในระหว่างซีรีส์เนี่ยนอกจากเธอจะได้สนิทกับ Homelander มากขึ้นอ่ะเราจะยังได้เห็นด้านมืดของเธอมากขึ้นด้วยเพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกกันมานะครับผมว่าจริงๆในตัวของซีรีส์เองอ่ะตัวของเธอก็จะเลวไม่ได้แพ้กว่า Homelander เลยคือไม่เลวพอๆกับ Homelander เนี่ยก็เลวกว่าไปเลยนะครับก็ต้องรอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ถ้าพูดกันถึงแบบพลังอย่างเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่มีฮีโร่คนไหนสู้ Homelander ได้นะครับผมเอ๊ะหรือว่ามีนะก็ต้องรอดูกันไปอีกทีนะครับโดยเราจะไม่อยาก spoil อะไรมากแหละไว้รอดูกันนะครับใครอยากรู้ spoil เรื่องราวหลักๆที่มันเกิดขึ้นใน comic เนี่ยก็ไปดู The Boys Version Comic กันได้ซึ่งขอบอกเลยว่าเนื้อหาแม่งโคตรยาวแล้วโคตรมันครับแค่5ตอนแรกที่ท่านผู้ชมดูไปเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่มีวันอยากกดออกจากเรื่องนี้อีกเลยครับคืออยากรู้ให้จบไปเลยสนุกจริงๆสนุกมากๆแนะนำเลยนะครับเป็นแบบมุมมองฮีโร่ที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนนะและใครแบบเฮ้ยเห็นว่ามันยาวมากเลยโอ้โหมี60กว่า part เนี่ยอยากจะเริ่มดูสั้นๆเนี่ยก็แนะนำว่าเอ้ยไปดูซีรีส์ก็ได้นะครับถ้าดูซีรีส์แล้วชอบเนี่ยค่อยย้ายมาดู comic เพราะว่าซีรีส์ที่ว่าแบบโอ้โหรุนแรงมันดูโหดมากๆแล้วอะจะดู comic เนี่ยต้องเผื่อใจเอาไว้ก่อนว่าความโหดอ่ะมึงคูณ10เข้าไปเลยนะครับคือแบบถ้าเอาความโหดเท่า comic มาทำในซีรีส์เนี่ยหนังเรื่องนี้คงโดนแบนอ่ะมันโหดจริงๆมันโหดแบบ off chart เลยอ่ะเต็ม10แม่งกูให้โหด20เลยมันแบบเกินเบอร์มากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครเป็นเด็กอยู่เนี่ยนะครับอายุระหว่างแบบ10ขวบถึงแบบ15อะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะได้รับคำแนะนำนะอันนี้พูดจริงๆปกติผมจะไม่ค่อยพูดคำนี้หรอกเพราะว่าแบบเราทุกคนก็น่าจะมีความคิดได้แล้วอะแต่เรื่องนี้คือมันแบบนอกจากมันจะโหดนะมันมีความแบบวิตถารวิปริตผิดเพศผิดโลกมากๆเลยก็เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอยากให้ว่าถ้าคุณจะดูจริงๆเนี่ยอย่างน้อยแนะนำนะครับว่าควรมีคนแนะนำถ้าโตแล้วอันนี้ก็น่าจะคิดเองได้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรกันมากแต่ขอร้องเลยว่าถ้าคุณเป็นเด็กอยู่นะยังไงก็ควรจะมีคำแนะนำเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบ ตั้งแต่อ่านมาไม่เคยเจอเรื่องไหนโหดเท่านี้มาก่อนอ่ะ อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่ได้แบบมีการอวยเอยอะไรเลย อยากรู้ไปดูเองครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับเรื่องราวการวิเคราะห์ตัวอย่างใหม่ของ The Boys Season 2 กับตัวละครใหม่ที่จะมาอยู่ใน The Seven นะครับ อย่างตัวของ Stormfront ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย วันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ณตรงนี้ด้วยก็แล้วกันครับ แล้วก็รอดู The Boys Season 2 ไปพร้อมกันนะ เรียกได้ว่าเรื่องราวเนี้ยผมดูกันทุกอาทิตย์แล้วเดี๋ยวทำคลิปวิเคราะห์ออกมาทุกตอนเลย ตอนนี้จบกูวิเคราะห์เลย ตอนนี้จบกูวิเคราะห์เลยเพราะชอบมากๆ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ อ่านอย่างแน่นอนอาจจะตอบช้าหน่อยบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ